ไทยคิดไทยทำครับ วันนี้ไทยคิดไทยทำพาคุณผู้ชมไปที่สามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี ไปดูไอเดียดีๆ ของเกษตรกรที่นั่น กับการปลูกข้าวครับ
ข้าวกับคนไทยนั้นนะคะ แทบจะแยกจากกันไม่ได้เลยล่ะค่ะ เพราะว่าข้าวนั้นถือเป็นอาหารหลักของคนไทย ไม่ว่าจะภาคใดก็ต้องบริโภคข้าว จะข้าวสวยหรือว่าข้าวเหนียวก็ตามค่ะ แต่ว่าในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ ประเทศไทยของเรานั้นประสบกับภาวะที่เรียกได้ว่าไม่มีความมั่นคงทางอาหารสักเท่าใดนักค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของข้าวนะคะ ต้องประสบกับภาวะซึ่งเกิดจากสภาพอากาศ ที่ทั้งแปรปรวนแล้วก็เปลี่ยนแปลง ทั้งแห้งแล้งแล้วก็น้ำท่วม อีกทั้งปัญหาด้านโรคแมลงนะคะทำให้ผลผลิตที่ได้นั้นไม่เต็มที่และก็ไม่มีคุณภาพ รวมไปถึงเรื่องของพื้นที่ในการเพาะปลูกที่กลายเป็นปัญหานะคะ เพราะว่าในปัจจุบันนั้นถูกผันไปเป็นโครงการรีสอร์ทหรือว่าบ้านจัดสรร แล้วก็โรงงานอุตสาหกรรมค่ะ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะคะ ถึงแม้ว่าจะเจออุปสรรคกับปัจจัยต่างๆ มากน้อยสักเพียงไหน แต่ว่าเกษตรกรไทยก็ไม่เคยยอมแพ้ต่อสิ่งใดง่ายๆค่ะ เพราะด้วยความคิดแล้วก็ความเชื่ออย่างหนึ่งที่ว่า เมืองไทยของเรานั้น อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์ในดินสินในน้ำ จะปลูกอะไรที่ไหนก็ได้ผลดีค่ะ รวมไปถึงการปลูกข้าวแบบอินทรีย์ลอยน้ำเช่นนี้ด้วยค่ะ และในตอนนี้นะคะ ไทยคิดไทยทำจะพาคุณผู้ชมไปที่อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ที่สวนไผ่ศรีสุพรรณไปดูการปลูกข้าวแบบอินทรีย์ลอยน้ำกันนะคะ ไอเดียความคิดนี้นะคะ เป็นของคุณลุงสุพรรณ เมธสาร เกษตรกรแห่งบ้านสามชุกค่ะ คุณลุงถือว่าเป็นเกษตรกรผู้ซึ่งมีความรู้ด้านการเกษตรที่หลากหลาย แล้วก็ไม่เคยหยุดนิ่งที่จะได้มาซึ่งความรู้ต่างๆ อีกทั้งยังมีการคิดค้นแล้วก็พัฒนาต่อยอดความรู้เหล่านั้นนำมาปรับใช้ในการเกษตรอยู่ตลอดเวลาค่ะ
วันนี้ก็ปลาบปลื้มและก็ยินดีนะครับ ที่ทุกท่านเสียสละเวลาในการเดินทางจากกรุงเทพมหานคร มาถึงสวนไผ่ศรีสุพรรณเพื่อจะมาดูการทำนาในแม่น้ำและก็กิจกรรมอื่นๆนะครับ ผมชื่อเล่นว่ามักคิน
และในตอนนี้นะคะเราก็ได้พบกับคณะนักศึกษาจากคณะนวัตกรรมและการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทารวมไปถึงตัวแทนจากชุมชนต่างๆนะคะ เช่นชุมชนสวนอ้อย สามเสนแล้วก็เกียรกาย ซึ่งก็มาศึกษาดูงานการปลูกข้าวแบบอินทรีย์ลอยน้ำที่นี่ด้วยเช่นกันค่ะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามต่อกับไทยคิดไทยทำค่ะ
ชีวิตผมที่ผ่านมา ตั้งแต่เยาว์วัยมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยในกิจกรรมเกี่ยวกับการเกษตรเนี่ย ผมทำมาหลายอย่างมากเลย ล้มลุกคลุกคลาน ในในครั้งแต่ก่อนมา เรามองผักตบชวาว่าทำไมมันงามเหลือเกิน ใช่ไหมเราจะเปลี่ยนจากผักตบชวานั้นนะให้เป็นข้าวมั่งเราจะทำยังไง